สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ จะพาทุกท่านไปที่น้ำตกแม่ยะครับ น้ำตกที่เขาว่ากันว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเลยครับ สำหรับระยะทางจากอำเภอจอมทองไปน้ำตกแม่ยะนะครับห่างกันเพียง 14 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางก็ให้ขับตรงไปเลยครับจากแยกนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Google Map ไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขอะไรนะครับแต่ว่าการขับขี่ก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับเดี๋ยวเราลองไปดูเส้นทางกันเลยนะครับออกจากอำเภอมาเล็กน้อยครับทางก็จะมีความคดเคี้ยวเล็กน้อยครับ จนขับมาได้ประมาณ7กิโลนะครับก็จะถึงด่านตรวจนะครับ ที่ด่านแห่งนี้ท่านจะต้องทำการซื้อบัตรนะครับเพื่อเข้าชมน้ำตกแม่ยะราคาก็จะเป็นตามนี้เลยครับ
ไปครับเดี๋ยวเราขับรถไปที่ตัวน้ำตกกันครับ
จากบริเวณด่านตรวจเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ขับไปอีกระยะทางประมาณ6กิโลเมตรครับ เส้นทางช่วงนี้ก็จะมีเส้นทางราบบ้างนะครับกับสลับขึ้นลงภูเขาครับกับมีโค้งบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ป้ายก็จะมีบอกไว้ เรื่อยๆเลยครับไม่ต้องกลัวหลงเลยครับ เส้นทางก็จะเป็นทางเดียวเลยนะครับไม่มีแยกอะไรให้ซับซ้อนมากหนักครับ ขับมาจนเจอป้ายน้ำตกแม่ยะครับนี่ก็ คือถึงแล้วครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ลานจอดรถครับ นี้ผมมาวันธรรมดานะครับแล้วเป็นช่วงเช้าด้วย รถก็ยังน้อยอยู่เลยครับมีเพียงแค่1คันนะครับกับคันผมเท่านั้นครับ หลังจากจอดรถเสร็จนะครับก็จะเป็นทางเดินไปสู่น้ำตกครับ ตอนเริ่มต้นก็จะมีป้ายนะครับให้ข้อมูลไว้อยู่ แล้วก็ป้ายแสดงเส้นทางครับ600เมตรครับ ก่อนถึงน้ำตก200เมตรนะครับก็จะมีทางให้เลี้ยวขวาครับ แล้วก็เดินตามทางไปเลยครับ จะ adventure สักเล็กน้อยครับ สนุกสนุกครับ หลังจากนั้นเราก็จะพบกับน้ำตกแม่ยะแล้วครับ ความรู้สึกของผมที่ได้เห็นนี่คือรู้สึกว่ามันอลังการมากเลยครับ ยิ่งใหญ่สมกับคำล่ำลือจริงๆครับ ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าไปเห็นของจริงเนี่ยโอ้โหสวยกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ อยากให้ท่านมาสัมผัสด้วยตาท่านเองครับ แล้วจะรู้ว่ามันมหัศจรรย์ขนาดไหนขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องท่องทั่วทิศ with Win TV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ